คุณนี้ก็ถามมาว่าเราเปิดหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อแปด นะเนื้อหาอยู่ระหว่างเอ่อยี่สิบเจ็ดข้อแปดลงมานะเดี๋ยวให้ให้น้อยอ่านแทนคุณนิดแล้วกัน อาเชิญอ่าน
ฝ่ายดาวิดกับคนของท่านก็ขึ้นไปปล้น ชาวเกชูร์ คนเกอร์
ครับสิ
กาซี คนอามาเลก เพราะประชาชาติเหล่านี้เป็นชาวแผ่นดินนั้นตั้งแต่สมัยโบราณ ไกลไปจนถึงเมืองซูร์ถึงแผ่นดินอียิปต์ ดาวิดก็โจมตีแผ่นดินนั้นไม่ไว้ชีวิตผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ริบแกะโคลาอูฐและเสื้อผ้าแล้วกลับมาหาอาคีช เมื่อไรอาคีชถามว่า วันนี้ท่านได้ท่านไปปล้นผู้ใดมา ดาวิดก็ทูลว่าปล้นถิ่นใต้ที่แผ่นดินยูดาห์หรือปล้น เนเกบ ที่ตระกูลเยราเมเอล หรือปล้นถิ่นใต้คนเคนาย ดาวิดมิได้ ไว้ชีวิตผู้ชายหรือผู้หญิงที่จะนำมา มาถึงเมืองที่มาเมืองกัทโดยคิดว่า เกรงว่าเขาจะบอกเรื่องของเขาและกล่าวว่าดาวิดได้ทำอย่างนั้น นี่เป็นวิธีการขณะที่ท่านอาศัยอยู่ในแผ่นดินฟิลิสเตีย อาคีชทรงวางพระทัยในดาวิด ด้วยทรงดำริว่าเขาได้กระทำให้ อิสราเอลชนชาติของเขาเกลียดอย่างที่สุด เพราะฉะนั้น
โอเค เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นผู้รับใช้ของเราได้ตลอดไป นะคุณนิดเขาถามแบบนี้ นะ ซึ่งผู้หญิงก็ตอบยาก แล้วเอ่อคราวก่อนเขาก็ถามทำนองนี้มาครั้งหนึ่ง รู้ไหมเขาถามอะไร นะเขาถามว่านี่ดาวิดโกหกใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ดาวิดเป็นช่วงที่เขาหนีจากซาอูล นะแล้วก็ช่วงเนี้ยเขาไปพึ่งพาเอ่อฟิลิสเตียอยู่ใช่ไหม นะ เสร็จแล้วขณะเขาพึ่งพาฟิลิสเตียอยู่ก็พึ่งพาพึ่งพาหัวหน้าคนหนึ่งที่ที่ชื่ออาคิช นะ แล้วดาวิดก็ดำรงชีวิตโดยไปปล้นสะดม ปล้นพวกฟิลิสเตียนั่นแหละที่พูดมาทั้งหลายเนี่ยนะคนอามาเลกคนกาซีอะไรประเภทพวกเนี้ยนะไกลไปจนถึงแผ่นดินอียิปต์อะไรเนี่ยนะ คือเขาไม่ได้ปล้นคนอิสราเอลเขาปล้นศัตรูของเขา ทีนี้พอ เอ่อคนที่ดาวิดไปพึ่งด้วยคืออาคิชถามว่าดาวิดจะไป เอ่อไปปล้นสะดมแถวไหนดาวิดก็โกหก ใช่ไหมอ่า โกหกว่าไปปล้นคนพวกอิสราเอล ใช่ไหม ซึ่งเป็นศัตรูฟิลิสเตียอย่างนั้น เอ่ออาคีชเลยไว้วางใจดาวิดเลยบอกเออไอ้นี่มันมันมาพึ่ง หนีภัยซาอูลแล้วมาอยู่กับเขา นะและได้แสดงความจริงใจหรือแสดงความเป็นศัตรูกับอิสราเอลอย่างแท้จริง นะ โดยที่เวลาปล้นก็ยังไปปล้นคนอิสราเอลไม่มาปล้นคนของพวกพวกเดียวกับฟิลิสเตีย นะจึงไว้วางใจดาวิดมากคุณนิดเขาถาม เขาถามว่าดาวิด โกหกเนี่ยทำไมดาวิดจะโกหกอ่ะเพราะมันผิดพระคัมภีร์ ผิดพระคัมภีร์ใช่ไหมที่ว่าใช่ก็ใช่ไม่ก็ไม่อ่ะ แล้วเราจะตอบยังไง นะจะตอบยังไงจะตอบว่า ถ้ามารโกหกมารโกหกได้ไง <laughs> ใช่ไหม อ่ะลองนึกสิ เราจะตอบยังไงนะคุณนี้ก็ถามแบบเนี้ย
ก็ทำไมต้องไปทำตามดาวิด
ใช่ไหมเอาคงบอกทำไมต้องไปตามตามเขาอ่ะ
ทำทำไมต้องเอาดาวิดเป็นมาตรฐาน
เอาอย่าลืมนะพระคัมภีร์ทุกตอนที่อ่านไว้เนี่ยก็เพื่อสอนเราเตือนเรา
ก็ใช่ไง
เป็นตัวอย่างให้เรา
ก็ก็ใช่ไง
อ่านะ
เอาตัวรอด
อ่า
อับราฮัมยังโกหกเลย
เอาตัวรอด
อ่า อ่าเห็นไหมอียังจำได้อับราฮัมก็ยังโกหก
หมายความว่าตอนตอนเนี้ยเราได้ดีตอนเนี้ยไม่ได้แปลว่าอนาคตดาวิดจะไม่ได้รับผลการกระทำของปัจจุบัน
เห็นไหม อ่า ออมเขาบอกว่าถึงแม้ดาวิดตอนนี้จะได้ดีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าอนาคตเขาจะดี ใช่ไหม
คือมันมันพูดได้หลายมุมนะถ้าจะมุมว่า
อ่า
จะมุมว่าเออ
พี่ถึงบอกว่าตอบยากไง พี่ก็เลยบอกเขาไปเดี๋ยวพี่ตอบในเซลล์
ถ้าถ้าจะพูดในมุมว่าเนี่ยเห็นไหมไม่มีใครไม่มีใครที่ชอบทำร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอ่ออับราฮัมก็ทำคล้ายๆแบบเนี้ย
อืม
เนี่ยดาวิดก็เนี่ย มันคือขนาดคนของพระเจ้านะ
อืม
อะไรเงี้ยเราเราเอามนุษย์เป็นตัวอย่างไม่ได้เราเราเราหวังใจเราเราไปพึ่งพามนุษย์คนไหนไม่ได้เราเนี่ยขนาดระดับ
อืมโอเค
ระดับพระเจ้าคัดมาเนี่ย
อ่า นะเพราะว่าเราเคยแบ่งปันมาบ่อยๆเลยบอกว่าจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ สอนให้พวกเรากล้าพูดความจริง ทั้งที่ความจริงที่เราพูดนั้น
แต่นี่มันตัวเองมาถึงตัว
นะมันจะมีภัยต่อตัวเรา พี่บอกว่าให้เราฝากไว้กับพระเจ้าเพราะนี่เป็นคำพูดพระเจ้าพระเจ้าจะเคลียร์ให้เราเอง ใช่ไหมแต่ดาวิดกลับโกหก ใช่ไหม พี่บอกแล้วเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยนะเราเอาตายตัวไม่ได้เราต้องดูในบริบทและดูถึงการสื่อสาร นะเพราะถ้าจะถามเนี่ยตอบได้สำหรับพี่นะพี่พิจารณาแล้วว่าตอบได้ดีที่สุดนะก็คือตอบให้เห็นว่า ถ้าหากว่าเราดูว่าดาวิดเนี่ยออกมาจาก แผ่นดินอิสราเอล นะเข้าไปอยู่กับครั้งแรกจำได้ไหมเขาต้องทำตัวเป็นคนคนบ้าน้ำลายไหลยืดไหลยืดเห็นไหมนะถ้าเขาไม่ทำตัวแบบนั้นเขาตาย
อืม
พี่เคยแบ่งปันแล้ว นะเปรียบเสมือนว่าอะไรถ้าเขาออกจากคริสตจักรหนึ่ง ออกจากคริสตจักรที่เยรูซาเล็มหรือซาอูลและไปอยู่อีกคริสตจักรหนึ่งเป็นคริสตจักรของมาร นะ ดาวิดตายแน่นอนถ้าดาวิดทำตัวเหมือนกับเขา นะเพราะดาวิดต้องทำตัวเหมือนคนบ้าคนไม่มีน้ำยาคนไม่มีความสามารถคนไม่มีความรู้หรือคนที่ไม่มีพิษมีภัย
อืม
เขาถึงจะอยู่ได้ เห็นไหมเขาถึงเอาชีวิตรอดออกมาได้แล้วค่อยหนีมาแล้วมาอยู่อดุลลัม แล้วตอนนี้เขาก็ถูกถูกตามพวกเดียวกันตามล้างอีกทีหนึ่งเขาถึงต้องหนีไปพึ่งอาคิช เห็นไหมแต่ในความรักชนชาติของเขาหรือการเป็นอิสราเอลของเขาเขาก็ไม่ฆ่าและไม่ปล้นคนอิสราเอลเขาเลยไปปล้นพวกลาคิชอยู่
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเลยต้องโกหก
อืม
เขาเลยต้องโกหก
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะตาย
โอเคนะแล้วเสร็จแล้วเราจะตอบคุณนิดยังไง นะพี่ก็จะตอบตามสติปัญญาที่พี่มีเท่านี้มากไม่มีมากกว่านี้คืออะไรรู้ไหมพี่บอกว่าพระคัมภีร์ได้สื่อสารว่าถ้าคุณไปอยู่ในคริสตจักรนะ คุณไปอยู่ในคริสตจักรของของมารหรือคริสตจักรที่ที่ที่ผิดนะ คุณเป็นคนดีไม่ได้หรอก คุณดำเนินชีวิตตามใช่ก็ใช่ไม่ก็ไม่ไม่ได้หรอก
ต้องไปตามเชื่อ
ใช่ไหมเหมือนกับครั้งแรกคุณไปอยู่ครั้งแรกเห็นไหม
ขัดเขาก็ฆ่าแล้วเนาะ
คุณก็จะต้องทำอะไรคุณก็จะต้องทำตัวให้ปิดจากไปที่คุณเป็น
อืม
คุณไม่สามารถแสดงใช่ก็ใช่ไม่ก็ไม่ในศักยภาพของคุณออกมาได้เลยคุณต้องแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนเหมือนกับคนไม่มีน้ำยาหรือเป็นคนไม่มีภัย
ออกมาอย่าหนีมา
เห็นไหมเพราะครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหม นะ เขาต้องแสดงตัวว่าเขาเป็นคนไม่มีภัย และและขณะเดียวกันเขาแสดงว่าเขาไม่มีภัยก็จริงแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามคำสอนของ
พระบิดาได้
พระเจ้าได้ เห็นไหม นี่สำหรับพี่บอกพระคัมภีร์ซ่อนความหมายแบบนี้ซ่อนความหมายว่าถ้าคุณไปอยู่คริสตจักรผิดคุณไม่มีทางที่จะคุณจะดำเนินชีวิตตามพระคัมภีร์ได้ คุณไม่สามารถจะพูดใช่ก็ใช่ไม่ก็ไม่ได้ถึงแม้ทุกอย่างคุณดีหมดคุณก็ต้องผิดอยู่ข้อหนึ่งคือโกหก จนได้เห็นไหม แล้วอย่างอ้อมพูดแหละ อ่านไปจนจบแล้ว เขาก็ไม่ได้รับการยกย่อง จากพรรคพวกของของอาคีตซึ่งไม่อนุญาตเข้าไปร่วมรบด้วย
อืม
เห็นไหมและไม่มีใครไว้วางใจเขาเลย
ใจ
เห็นไหมแสดงว่าอะไรไม่มีการไว้วางใจเพราะไม่ว่าคุณจะไปคุณมาอยู่คริสตจักรที่ไม่ถูกต้องในคริสตจักรไม่ถูกต้องนั้นก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเลวไปซะหมดนะ อาจจะมีคนที่มีน้ำใจกับคุณแบบเมื่ออาคีตก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ไว้ใจคุณหรอก
อืม
โอเคนะส่วนใหญ่แล้วเขาไม่มีความรักคุณหรอก
อาเมน
นะโอเคนะนี่คือความหมายที่คุณนิถามาก็ตอบได้แค่นี้แหละนะโอเค